สวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับวันนี้นะครับผมมาช่วยนะครับเกษตรกรพี่น้องชาวเลี้ยงหนูนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับไปหารายได้ สวัสดีครับคุณพี่ครับอยู่ที่ไหนพี่
บ้านวังใหญ่ครับ
ครับ
ตำบลวังทอง
อำเภอ
อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวถามประวัติคร่าวๆก่อนเลี้ยงหนูเป็นไปเป็นมายังไงพี่
ก็ออกจากงานมาก็เลยมาหาอาชีพเสริมอะไรเงี้ย
อ๋อครับผมหาอาชีพเสริมเนาะนะครับวันนี้ติดต่อเรามานะครับเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับที่มาผมมารับซื้อนี่
ครับโอเคครับดี
ครับโอเคเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับพาไปจับหนูนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการจับหนูนะครับรายละเอียดยังไงไปชมกันเลยครับผมไป พ่อเอา ไปอันนี้ลงไปเลยลงไปได้ไหม
วิ่งกัด
อันนี้กี่บ่อแล้วพี่ขยายมา
สาม
ถึงไหมบอก
อันนี้32 32คู่ มันเป็นคู่นี้
ครับ
32
32เนาะ พี่คอยปิดฝากรงให้ผมด้วย พ่อต้องลงไปเนาะ รอปิดให้ผมพ่อลงไปเลยครับ หนูของขนาดเราผมจะ ไซส์3ตัวโลนะครับ ไซส์3ตัวโลนะครับ ครับไซส์นี้ครับผม นะครับประมาณนี้4 ขีดครึ่งนะครับไม่เกิน5 ขีดนะครับถือว่าได้เลยนะครับ ลงไปเลยครับ ให้คนตัวสูงแล้วลงไปเนาะ
<laughs>
นี่เอามาเจาะเนี่ย
เนี่ย มันไม่ถนัดไง
พ่อไม่ใส่ถุงมือครับผม
อืม
ถุงมือหักข้าวโพดแล้ว
ถึงมือก็ไม่อยู่แล้วมันจะกัดอ่ะ
กันไม่อยู่
ไปเลยครับ
จะมาแฮปมือ
ไม่ได้ครับน้ำหนักพอไหว กลัวเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะ
เคยโดนแล้ว
ตัวอะไรตัวหนูค่ะหนูพุก
หนูพุกใหญ่ครับผมอันนี้หนูครับผม
นี่อย่างนี้เลยหนูพุก หนูพุก
อันนี้เกินครับไม่ได้ไปเลยครับ
เกินค่ะ
มีบ่อไหม มีบ่อแยกไหม
ไม่มีหมดบอก
ไม่มีลงไปเลยเนาะ
เดี๋ยวคัดเอา
ครับ เอาไฟฉายเห็นไหม โอเค ที่จริงก็ถือว่า
น่าจะได้
ได้
สาม
สาม มันจะค่ากันไป4 ขีดครึ่งถึง3
อืม
ขีดเนาะ
ขายเหรออ๋ออันนี้มารับซื้อค่ะ มารับซื้อหนู
ช่วยเกษตรกรครับอันนี้ก็คือไม่ใช่ลูกฟาร์มนะครับเรามารับซื้อนะครับเพื่อช่วยนะครับ เกษตรกรนะที่เลี้ยงหนูเนาะนะครับผม ในยุคโควิดยุคนี้นะฮะใช่ไหมครับ โอเค
อืมน่าจะได้อยู่นะ เอา
ดู
ไปยังไงล่ะฮะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ถามว่าซื้อกี่โลครับอันนี้ตอนยังไม่ทราบ <laughs> กำลังจับกันอยู่
กำลังจับครับผมเดี๋ยวก็ติดตามไปเรื่อยๆครับจนจบคลิปหมดเลยเนาะ
อ่า อืม
เอากล้องมาส่องให้วิธีจับหน่อย
อ่า อ่าใช่ พอดีบ่อคุณของพ่อเขา มันเป็นกว้างอย่างนี้เออ ค่ะ
เดี๋ยวส่องฝั่งนู้นได้ไหม พาไปส่องฝั่งนู้น
อืม
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเออ เออ เออพ่อหัวก็ชนสิ
โอ้คนตัวสูงลงไปจับเนาะนะครับ
<laughs> ตัวสูงลง
หนูของเรานะครับเรารับนะครับไซส์3ตัวโลนะครับผมเพื่อช่วยนะครับเกษตรกรเนาะนะครับผม
อืม
ท่านใดนะครับ ท่านใดมีหนูนะครับ ให้เรานะครับต่อไปนะครับ คือให้ไปส่งที่ฟาร์มแล้วกันเนาะต่อไปเนาะแต่อาจจะมีมาจับนะครับ อาจจะมีมาจับ เป็นบ้างค้างคาวนะครับแต่ว่า อาจจะเน้นให้ไปส่งที่ฟาร์มเราเนาะนะครับผม
อืมพ่อหนีบมาแล้ว นี่นะพ่อ
เอาลงไปเลยครับมุดลงไปเลยครับ นะครับ
อืม
อันนี้อยู่เส้นไหนพี่เส้นถนน
ชัยภูมิถ้าที่วิ่งจะวิ่งเข้าเพชรบูรณ์ไปนครสวรรค์
อ๋อ
อ๋อเป็นนครสวรรค์
เส้นชัยภูมิ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ใช่ไหมครับ
สวรรค์
ขอนแก่นนครสวรรค์นะ
ครับผม
อืม
แต่ก่อนรถไม่มีวิ่ง
เอาแล้วมันจะไปชัยภูมิต้องขี่กลับ
ผ่านผ่าน
ผ่านนี้ใช่ไหมเนี่ย
ผ่านผ่านไป
หนังได้ไหม เอา ได้ หมดยัง <laughs> มันได้ครึ่งหรือยังครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน
อยู่ตำบลโคกอะไร อะไรทะเลขามทะเลอันนี้ผ่านมาแล้วเนาะโคราชเราผ่านมาแล้วอันนี้มาอยู่ชัยภูมิแล้ว
ผ่านมาแล้วเพิ่งไปเมื่อเช้านี่ครับผม
เพิ่งไปเมื่อเช้าค่ะ
แม่หนูตายนะให้เอาไปกินนะ
ตัวนี้จะ
รถเขาน่ะ
กินไหมคะกินหนูไหม
กิน
กินเอาได้ดีๆ
นี่ใหญ่
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
เลยค่ะ ไม่เป็น
ได้อ่ะปิดเลยพี่เอาบ่อเอากรงใหม่มานะ
<laughs> มันจะแน่นเกิน
จะแน่นเอารัดเลย
เปลี่ยนบ่อใหม่
ค่ะ
ปีที่ละเดียว
เพราะว่ามันก็มีตัวใหญ่ขึ้น นี้สัก ให้มันได้สัก3กรงผม เกรงว่ามันจะตาย
รุ่นใหญ่
อืม
ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่
เดี๋ยว
น่าจะ6 ขีดไหม ไหม ห้า
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่นะ
สวยอยู่
หุ่นมันสวยเนาะ
หนูไม่อวดอ้วน
ไอเห็นมีข้าวโพดเท่าไหร่มีแถวนี้เขาขาย
ทำเองเอาไว้หนู
เหรอ มีเยอะไหมครับ <laughs> ข้าวโพด
มันก็เอาไว้เรื่อย
เอาไว้ให้หนูไอ้กินหนู
ไว้หนู มันเยอะอยู่โพดเขาทำมันเยอะ
ครับ
เรากำลังเริ่ม
ไม่ต้องมัดเยอะขนาดนั้นพี่พอแล้ว
อืม
อยู่ไหม
ล็อกสองล็อกก็อยู่แล้ว
เริ่ม หักกันอยู่
ผมจะเอาออกยาก ไม่ใช่อะไร โอเคนะครับผ่านไปกรงหนึ่งครับผม
อืม อืมดูทองดู
มาต่อครับผม
อันนี้ภาษาอะไรเอ่ยอันนี้อ่านไม่ออก <laughs> ภาษารัสเซียเหรอภาษาอะไร อืม อืม อะไรเนาะ
คือไซส์ที่ผมรับซื้อนี่ครับคือ คนรับซื้อ ก็ได้กำไรคนขายก็ได้กำไรครับแม่ค้าขายตลาดก็ได้กำไรนะครับ ไซส์นี้คือจะไปขายเป็นตัวก็ได้นะครับ จะไปขายกินเป็นกิโลก็ได้กำไรเนาะนะครับผม
อืม
ตัวนี้
ได้ไหมพ่อ
ตัวใหญ่
ได้ไหมครับ เอาเดี๋ยวส่องให้ พ่อไม่ใช้ไอ้ไฟฉายครับพ่อ ใส่เลยครับ ร้อนครับผม <laughs> อยู่บ้านเราทำอะไรบ้างตอนนี้
อาชีพ
ครับผม
พ่อเขาก็ทำไร่
อ๋อ
ผมก็มีขายกาแฟเป็นอาชีพ
ไร่ ข้าวโพดหรือเปล่า
ครับไร่ข้าวโพดไร่ถั่ว
อืม
อ๋อครับ
มัน
มันสำปะหลัง
ครับ ได้อยู่ คือจับมือไอ้จับหนูด้วยไม่ใส่ถุงมือเลยนะเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลย
มือโปรละ
มือโปรครับ
จัดมั้ง
โดนบ่อยตอนนั้นผมก็โดน
ครับ
อ๋อ
ยังเป็นรอยอยู่เลย
ได้ใช่ไหม
<laughs> คุณพ่อบ่ย้านมันแล่นมากัดขาบ่ครับ <laughs>
พ่อย่านบ่
บ่ พยานบ่
บ่ย่านติ
อืม
เอาซองไปพ่อพวกเนี้ย
อืม
กินแล้วเขาว่ายานดอกอ่ะ
ครับ นี่ซองลงไปครับ <laughs> ขอบคุณครับ336ท่านนะครับ ให้มันถึงพันนะครับแชร์ลงไปครับผมแชร์ไปนะครับคือผมช่วยเหลือเกษตรกรเนาะนะครับช่วยกันเนาะนะครับ
อืม
ช่วยกันนะครับได้ โอเคช่วยกันครับช่วยกันนะครับช่วยเหลือเกษตรกรเนาะ
ให้เก้าอี้ให้นั่งเก้าอี้เขาให้นั่ง
อืม
จับดูเขาจับนะ
อืม หนูนาเหรอคะ
หนูฟาร์มครับผม
อันนี้หนูฟาร์ม
คือหนูเนี่ยครับมันก็พัฒนามาจากหนูนานั่นแหละครับก็เราพัฒนาจนเป็น สายพันธุ์ที่โอเคเนาะแม่เนาะนะครับ จนกลายเป็นหนูฟาร์มนั่นแหละครับ
เมื่อก่อนเรา